สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทความยกใจโดยโค้ชโจ้ เพจยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้สำหรับบทความนี้ตอนทำไมรู้สึกเจ็บปวดก่อนชัยชนะมาถึง เชิญรับฟังค่ะ ทำไมการก้าวข้ามปัญหาชีวิตต้องรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง ส่วนใหญ่ก้าวข้ามไม่ไหวขออยู่แบบเดิม เมื่อคืนนี้มีการจูนจิตกลุ่มสำหรับสมาชิก VIP 3 ผมก็ยกตัวอย่างเรื่องนี้กับลูกศิษย์บางคนที่เป้าหมายชีวิตใหญ่มาก เมื่อคุณฝันใหญ่สิ่งที่ต้องทำต้องเรียนรู้ย่อมต่างจากคนอื่นที่ใช้ชีวิตพออยู่รอด อีกอย่างที่ควรเข้าใจคือ ธรรมชาติของเราชอบนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเสมอ เพื่อการรู้จักตัวเอง ทำไมเขาสำเร็จง่ายจัง หรือว่าเราไม่เก่ง ไม่ดีพอ จากนั้นจะรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา เครียด กังวล หนักสุดก็คือ หวาดกลัวจนกลายเป็นความหวาดผวา ยุคนี้เป็นซึมเศร้ากันเยอะ ผมคิดว่าการค้นหาวิธีการและมีความสุขกับวิธีการนั้น ทำให้เราเดินทางไปสู่ความสุข สำเร็จร่ำรวยง่ายและเร็วกว่า ส่วนคำถามที่ว่าทำไมเรารู้สึกปวดใจ เครียด หวาดกลัว เมื่อต้องใช้ชีวิตบนเส้นทางที่รู้ว่าทางนี้แหละทำให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้เราตีความใหม่นะครับ ความเจ็บปวดไม่ใช่อันตราย เครียด กลัวไม่ใช่ให้เราหยุดทำ เป็นการส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติข้างหน้า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันก็แค่ระบบสมองและใยประสาทไม่คุ้นเคย เขาก็บอกว่าเราเป็นภาษากาย คือทำให้รู้สึกเจ็บปวด พอเราไม่รู้ไม่เคยฝึกจิตมาก่อน ก็ตีความว่าเราไม่เก่งไม่ดีพอ ทำยังไงก็คงไม่สำเร็จ บุญน้อยไป วาสนาไม่หนุนส่ง ทั้งหมดเป็นข้ออ้างที่ดีมากให้เราเลิกทำโดยไม่รู้สึกผิด ความคิดซ้ำๆ ฉันคงไม่ดีพอที่จะสำเร็จ เป็นคำตอบสุดท้ายที่นำความรู้สึกอันทรงพลังลงไปสู่จิตใต้สำนึก มันค่อยๆบ่มเพาะจนกลายเป็นความรู้สึก กลายเป็นความเชื่อ หากปล่อยเรื้อรังมาถึงตอนนี้ เราได้สร้างเส้นทางของโชคชะตาตัวเองเรียบร้อยแล้ว อนาคตผลลัพธ์ย่อมเป็นไปตามนั้น จิตใต้สำนึกเชื่อสิ่งใดแล้ว จะเข้าไปเปลี่ยนใจเป็นเรื่องยากสุดๆ จิตใต้สำนึกมีพลัง 95% ของสิ่งที่เชื่อ ส่วนความคิดอยากดีขึ้น ประสบความสำเร็จ หายป่วย มีพลังเพียง 5% เท่านั้น ท่านจึงสอนให้เรานำพลัง 5% ของความเชื่อน้อยนิดนั้น ไปจูนกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อเพิ่มพลังความเชื่อให้กลายเป็นความศรัทธา ดังนั้นการจูนจิตและคอร์สต่างๆที่เราร่ำเรียนฝึกฝนกันมา เป็นกระบวนการฝึกให้เราพัฒนาความเชื่ออันน้อยนิดเกี่ยวกับตัวเอง ให้กลายเป็นพลังความศรัทธา น้อมนำผลลัพธ์ที่ปรารถนาเข้ามาสู่ชีวิต จะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เราต้องตระหนักถึงเส้นทางการมาของสิ่งนั้น เส้นทางก็คือการกระทำที่ประกอบด้วยอารมณ์ ความรู้สึกขั้นสูง ที่การใช้ชีวิตประจำวันไปไม่ถึง การฝึกจูนจิตเป็นประจำ ช่วยให้เราเกิดประสบการณ์ทางจิต อันเป็นขั้นแรกสุดที่จะต่อยอดเปลี่ยนเป็นนิสัยดึงดูดความสำเร็จนั่นเอง ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต บทความจบลงแล้วนะคะ การจูนจิตคือทางลัดสู่ความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปค่ะ